เออกูไว้ใจไปแล้วอ่ะ
แค่นั้น
ตรงนี้ดิมันก็โดนพันศพขึ้นมาหรอกกูไม่ได้เป็น
ฮัลโหลอย่าลงกดเลขหนึ่งดิ
กูเป็นก็เสียงละอ่ะ
กดเลขหนึ่งมึงลองกดเลขหนึ่ง
อ่ะวันนึงนะ
โจ๊กแน่เลย
เฮียคุย
มึงอ่ะมันตอแหล
เอาวันนี้มาเล่น Roblox นะผมแบบที่มีชื่อว่า Murder นะครับมาตอนนี้กูเล่นแล้วกูอ่านแล้วสนุกไอ้เฮียพวกเลี่ยมกูไว้ใจทุกคนอ่ะกูไว้ใจทุกคน
โอ้กูไม่ไว้ใจที่ไอ้
อ้าว
เออไม่ไป
ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่
มันเป็นหลักตาละ
แต่มึงมันตอแหล
กูสงสัยเฮียปิ๊กสุดแล้วเอ้ยมาเจ้า
อ่ะมันไปห้องสแกนได้เลยมันไปห้องสแกนตอนนี้ได้เลย
โอเค โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยไอ้เฮ้ยกูว่าไม่ใช่ละมึงสแกนให้กูดูก่อน
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
เนี่ยห้องสแกนอยู่ไหน
อ่ะมึงรอกู ปรับเฟอร์ชันแล้วนี่ไอ้มาร์ค
ไอ้มาไม่ต้องให้นี่ก่อนให้นี่ก่อนมึงให้เสื้อเหลืองก่อน
ไอ้มาร์ค ให้มาร์คก่อน
มันรู้วิธี
ไอ้หน้าหี
นั่นแหละกูกะไว้แล้วไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยปืนกูตกอีกแล้วว่ะกูไม่ได้ยิงสักทีไอ้ลกเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่
เฮ้ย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 
สเต็ปจูครับผม มึงดู
เฮ้ย
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ว้าวว้าว
กูจะไม่ไว้ใจใครละ
ก็ easy อะครับน้อง
มีปืนนี่กูยิงเลยนะเนี่ยพี่แกเนี่ยชอบเลี่ยมเยอะ
ร้องกูเลี่ยมเยอะว่ะ
นะ
ๆเป็นครับ
เป็น innocent
โอ้โห กูแอบละกูแค่นั้นแหละ
ไอ้พี่เป็นไอ้พี่เป็นไอ้พี่เป็นไอ้พี่จำสแก
เฮ้ยหมา
มึงหากูเจอเปล่า
มึงเข้ามาดิโอ้หมาไม่
กูแอบละกูไม่อยู่ละ กูจะไม่ไปไหนทางนั้นไปอ่ะ โอ้โหได้ยินเสียงปาดเลย
โอ้โห โอ้โห หมากูมึงแอบเนียนๆดิ กูหมาออกเลย
เว้ย
เฮีย
เสียงปาดมาแต่ไกลเลย
หมากูออกไงวะ เออ
ถ้าเวลาหมดมันมีเวลาบอกกูไปแอบ
กูหมาออกไปละ เมื่อกี้กูเห็นเลยสัตว์ถึงมีฟันดังจึกหน้าต่อหน้าต่อตากูเลย
มีเวลาปะ
มีเวลาแต่คนปกติไม่เห็นไงแต่ไอ้ฆาตกรเห็น กูรู้แล้วใครเป็นแต่กูไม่พูดแค่นั้นแหละปล่อยมันได้เกิดก่อนไปเก็บปืนก่อน
เฮ้ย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 ไอ้ที่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ปืนกูไม่ได้ยิงแกคุยเอ้ย
กูใช้วิชาพรางตัวมึงคอยดู
อุ้ย
ตัวนี้อุ้ย
กระสุนเป๋มหน่อยวะ
มึงเห็นคอขาดเลยไอ้ตัวโดนปาดคอขาดเลยอะ
เออดิ
เห็นป่ะ
เฮีย
อะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
กินนะกูบอกเลยเมื่อกี้ถ้ากูยิงโดนนะกูต้อง
อ่า
MVP
มันพูดว่าเล่นไรวะได้ตาหน้าเจอกู
อะไรเหรอ
อ่ะเหี้ยมันกวนตีเดี๋ยวนะ
กูอยากเป็น MVP บ้าง
มันรู้แล้วมึงล็อกเข้ามากูก็ดันแม่งเลย
มันดังกันสี่คนเลยเฮียเข้ามาไม่ได้ งงก็ติดอ่ะดิ
เอาดิ เอาดิเอาดิเข้ามาได้ปะล่ะ
เอาดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห กูไม่เคยเป็นสักที
เออมันเป็นยากเจียวยากยินอย่างนี้วะ ถือพื้นเลยสัส
เฮ้ย เจอห้อง เฮียโจ๊กไม่ไว้ใจมึงไรไอ้เฮียไปละ
เฮ้ยเอ้ยมุดรูเอ้าเฮ้ยตกใจเพื่อนมาเดียวดี
รอบ
เฮ้ยมันอยู่นี่ไว้มันอยู่นี่มันอยู่นี่
กูแอบด้วยกูแอบด้วยกูแอบด้วยไอ้กูแอบด้วยกูแอบด้วยกูแอบด้วย ไม่อย่าย่อมันมาดิมึงอย่าล่อมาดิมันไม่รู้อย่าล่อมันมา
กูตาย
เออกูเนียนอยู่ไม่เห็นหรอ
เออ
ตายก็ไม่ต้องสืบไอ้ครั้งนี้กูจะไว้ใจมึง
โอเคเพื่อน ไปมึง
ถ้ามึงฆ่ากู
ไปมึงขึ้นดูด้านล่างดิดูด้านล่างดิ
เออกูดูอยู่กูดูอยู่
มึงขึ้นมาดูดิมันอาจจะมองไม่เห็นไหม
มึงลองไอ้มึงลองเข้าไปในทีวีเข้าไปใน
มันเห็นผมกู
ตัวกูไหลตัวกูไล่ตัวกูไล่ไอ้ลองเข้า
กูไล่
แอบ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 ไว้ก่อนแอบไว้ก่อน
ทีวี ลองเข้าทีวีนี้มาเข้าทีวีได้ป่ะ
หนึ่งในสามอะต้องมีสักคนที่เป็น
ไม่ได้ ไม่ใช่ไอ้โจป้านะ
ไอ้มาร์คเป็นเปล่า เออ เอ๊ะปิ๊กเดี๋ยวกูออกไปดูแล้วลาให้มึงลงมาก่อน
มึงอายุตรงนั้นเลยใครไกลตีกูเลย
เอาจริงอ่ะเดี๋ยวกูขึ้นไปมึงก็ลงก็ลงมาดิกูไม่ฆ่ากูฆ่าได้ที่ไหนไรควาย
ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นตอนนี้ เฮ้ยโจหาย
เออ
ขึ้นไปแล้ว
โอ้
ไอ้อยู่ไหนอะ
ยิงไม่ทัน ยิงไม่ทัน
ชื่อเหลืองเป็นแน่เลย เชื่อ
ยังไง
ชื่อเหลืองเป็น
โจกูเห็นแล้ว
ปิ๊ก ปิ๊กมา
ฮะ
จริงๆไอ้เหลืองเป็นมาฆ่าไอ้มาร์คต่อหน้าต่อตากู
เออ
มา
เลย
ขึ้นมาปิ๊กขึ้นมา ปิ๊กมา ไอ้เป็น
อ่า
อะไร ไอ้โจ๊กอยู่ไหน
กูก็ไม่อยู่กูก็ไม่อยู่
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยไอ้โจ๊กไปนี่เออสวยมากดี
ไปเลย จูปิ๊กจูปิ๊กจู
โอ้ยมันได้ปืนแล้วแน่เลยไอ้เหี้ย
จูครับจูครับ ครับ
อยู่ไหนวะ
นะ
อ๋อการ์ตูน
โอ้โหหมดเวลาเลย
เข้า
หมดเวลาถ้ากับกูชนะปะเนี่ย
ไอ้โจ๊กมึงแอบดิ
มาครับ
ไอ้โจ๊กข้างหน้ามึงไอ้เด็กเหี้ยมึงเอาไปเหี้ยอะไร
หมดเวลาแล้วไอ้สัตว์ไอ้นี่
มาแล้ว กาลีแล้ว
ลนไอ้เหี้ย
มึงฟังกูนะถ้าเจอด่านเมื่อกี้อีกอย่ามาบอกมันว่าอยู่ไหน
ย้าย
โอเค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 
ย้าย
ฮะ อุ๊ย
โอ้โหแม่งเอ้ยเหี้ย ไม่เคยจะเป็นสักรอบ
มานี่เลย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
มึงไว้ใจกูเปล่าไว้ใจกูเปล่าถ้าไว้ใจก็อย่ายิงแค่นั้น
ไง
ถ้าไม่
เอาไอ้หมา
ไอ้ยิงเห
ไว้ใจ
มึงไม่เข้าไปสแกน
รอพ่อก่อน
อะไรอ่ะมันคืออะไรที่เหลืองอ่ะ
สแกนมาสแกนมา
อ่ะไปสแกนไปสแกนเห็นไหมไอ้มาไม่เป็นอ่ะดูกูดูกูยอมมอบตัวเลยอ่ะ
เออเป็น ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กไป ไอ้โจ๊กมีปืนนี่หว่า
เห็นไหมกูก็ไม่เป็น
เอ้า
ไอ้เหี้ยเป็นมันเหลี่ยมเห็นไหมไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะ
อ่านขาดครับ ผมอ่านขาดนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูอะไรถือมีดเลย
จะร้องกูไอ้เหี้ยเลยนะเพื่อนกูช่วยกูทัน
มึงกำลังมาฟันกูใช่ไหมล่ะใช่ปะ กำลังมาฟันกูใช่ไหม
แม่ง กูยังไม่ได้ปาสักกี่คนเลยเหี้ยรีบมาสิกับเกมนะ โอเคโจ๊กแวบด้วย
เฮ้ย ใจได้ไหมเนี่ย
ไว้ใจได้มึงดูกูถือนะ ดูกูถือนะ
อยู่ไหนอะ
อยู่หลังมึงอ่ะ ไอ้
ตามมาดิ
มึงไอ้เหี้ยกูอยากเป็นตายอย่างงี้ไม่ได้เป็นเลยเหี้ยมึงไว้ใจกูดิสัสคุยเห็น
ตาย
กูไม่โหดอ่ะกูไม่เชื่อ
แค่เหี้ยนะทำไมมึงอะไร ทำไม
เร็วนะ
กูไม่เชื่อมึงอ่ะ
ต้องมาเนี่ยกูบอกกูเอ้ยไอ้ปิ๊กไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เราซื้อแอร์
มึงไว้ใจใครทั้งนั้นอะ
ไอ้เราซื้อ
ก็ไม่ไว้ใจกูเหี้ยอะไรวะ
อย่าขึ้นมา
ไว้ใจทางอย่าวางใจคนครับ ดูกันหมด
ฮัลโหลไอ้กูเห็นนะ
พ่อมึงไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเห็นนะกูเห็นนะด้านหลังอะถืออะไร
ไอ้เหี้ยกูทำปลายมาร์กเลยมือนี่ก็แม่นแท้ตายตาดีอีก
กูอยู่ด้านหลังมึงไอ้โง่ไม่เห็นกูได้ไง ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กกูไว้ใจมึงนะ
เออ
ไม่อยากให้เป็น
ไม่ใช่กูกูไม่ได้เป็น
ไว้ใจ
โอ้โหเราไม่ได้เป็นถึงง้างมันแต่ไกลเลยเฮีย
ไม่เป็นเพื่อน
ใครเปิดวะไอ้เหี้ยกูอยู่นี่
ง้างตาย
ที่มันเหลี่ยมนะ
เฮ้ยมึงเชื่อใจใครโจ๊ก
แล้วแต
ไว้ใจ่มึง
ไอ้เหี้ยปิ๊กอะไอ้เหี้ยปิ๊กอะ
โชว์
เออ
โจ๊กมึงดูกูยิงนะ
ปิ๊กโชว์เป็นให้กูดูแล้ว
มานะหนึ่งสองสามน่ะเห็นไหม
ปิ๊กไม่โชว์เป็นให้กูดูแล้ว
ไอ้นุ่มขึ้นมาได้เลย
ไอ้มึงตามมาหากูดิไอ้ปิ๊กหากู
มึงอยู่ไหนอ่ะมึงไปเราเฮียจะเจอมันขึ้นมา
ไปเจอเดินมาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
ไม่ละ
โอ้ย
นี่ไงเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ยด่านที่นี่มันยากคุย
เห็นนะมึงกำลังปาใส่หมาครับ
ไอ้เหี้ยมาอยู่ข้างบนมึงขึ้นไปไงวะ ตอนนี้กูให้ก่อนเฉยๆแหละ
ไม่ใช่หรอกกูเห็นแม่งง้างเลยกำลังปาแม่งกำลังเล็งเลยอ่ะกูเห็นพอดีเลยอ่ะ ไอ้มาร์คนี่วิ่งจูดเลยอ่ะ
บอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นี่มีปืน
ไอ้ปืนอ่ะ
ไว้ใจกูเปล่า
ไอ้ไว้ใจมึงอ่ะ
โอเค
ที่ปิดเป็นไอ้สัตว์เมื่อกี้หนังมีด
เออกูอยู่กับไอ้โจ๊กตอนแหลกว่าไม่ใช่อะไรยี่เป็น
เฮ้ย ไอ้จุ๊บเป็น ไอ้จุ๊บเป็นนั่นไงที่จุ๊บมันเนียน
กูอยู่กับไอ้ก็หากูถือ กูไม่ไว้ใจไอ้เหี้ยโจ๊กแล้วไอ้สัส
เหี้ย
ไอ้แล้วแต่มึงเลย
อยู่ปีไอ้เหี้ย
ก็เฝ้าหวังดี
แล้วแต่เธอไอ้เหี้ยเออไม่เชื่อมึงหรอกมึงบอกกูถือมีดแต่กูอยู่กับไอ้ยังไม่ถือแกะเลย
รู้ไอ้สัตว์
ไอ้เหลืองมันมีปืนนะปิ๊ก
เออกูรู้
พี่โจ๊กเป็นแน่เลยพี่โจ๊กเป็นแน่เลย
เออเออมึงประหารไอ้โจ๊กดิ
เออ
มัน
อ๋อไงยา
ประหารไอ้โจ๊กเชื่อกูไอ้เหี้ยมันตอแหลกู มันจะอ้างกูไอ้เหี้ยมันจะหลอกให้ตายสองคนมึงเข้าใจไหม
พวกไอ้ปิ๊กเป็นไอ้สัตว์
เออไอ้ถ้ากูเป็นกูยิงมึงตายเลยนะไอ้
เออเออฮะฮะฮะ
ความตาย
ไอ้นี่มันพูดกำกวมนะไอ้เหี้ยกูก็ไม่ค่อยเชื่อมันแล้วว่ะ
มันปาดาวใส่มึงแต่มันปาไม่โดน
เออ
อยู่
ไอ้อะ
อยู่ในห้องรูปภาพ
เห็นไหมเราอยู่ในห้องด้วยกันแต่มันบอกกูถือ
เออ
เออ
มีดอ่ะ
มันมีจังหวะหนึ่งมันออกมาแล้วมันก็ปามีดใส่มึงกูเชื่อกูดี
กูแอบอยู่ในห้องนั้นตั้งนานนะไอ้โจ๊กไอ้มันเข้ามา อืมยังไงต่ออ่ะ
ยิงมันเลยเหลืองเหลืองยิงมันเลย
ก็เดี๋ยวรู้ ก็เดี๋ยวรู้
อ่ะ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 ยิงกูกูตบเลยนะ
ก็เดี๋ยวรู้ ก็เดี๋ยวรู้ก็เดี๋ยวรู้
กูตบยันบ้านเลยนะ
ใคร เออก็เดี๋ยวรู้
โจ๊กเป็น
จะไปมองอะไม่เอา
ไอ้มาร์คเงียบๆเปล่าเฮียทำไมเงียบ
มึงอ่ะมันตอแหล
ไอ้มาตายเลยอ่ะ
อะไรบัก บักติดกำแพงอะทำอะไรไม่ได้เลย
พี่เป็นไอ้พี่เป็นไอ้พี่เป็นไอ้พี่เป็น
ไอ้โจ๊กเพื่อน ไอ้โจ๊กเพื่อน ไอ้โจ๊กโอ้ยไม่ไว้ใจแม่งไอ้เฮียมันเหลี่ยมไอ้โจ๊กอยู่ไหนอะ
พี่เป็น ไงกูบอกแล้ว
บักติดกำแพงอะ
ไอ้โจ๊กอยู่ไหนวะ
อะไรเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
ช่วยด้วยช่วยด้วยบัก
ไม่ถือดาบมาเลยอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยอะไรกูเห็นรอยเท้ามึงไอ้โง่
เฮ้ย โอ้ยไอ้เฮีย
กูเห็นรอยเท้ามึงไอ้โง่
กูไม่น่าเชื่อใจมันละไอ้เฮียถ้ากูอยู่มันกูตาย
ไงเนี่ยกูบอกแล้วไอ้ไฟไม่เชื่อกูเห็นปลาดาบมันจะฆ่ามึงแต่มันฆ่ามึงไม่โดน
เออ เออ เออดิกูว่างั้นแหละ
เหี้ยมันเหลี่ยม
กูเชื่อใจหมอดูไม่ได้ละ
เนี่ยเป็นไงล่ะหมอดูหลอกลวงประชาชนนี่เหี้ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยมัน
อ๋อ
โนเป็นอีกแล้ว
โอ้โหไม่ใช่แล้วมาถึงมึงก็พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เออไอ้หมากูไม่ใช่
เป็นจริง
กูไม่เชื่อละแอบแล้ว ไอ้
เออเออเออ
มึงต้องมาแอบกูมาแอบคนละคัน
ไว้ใจกูป่ะล่ะกูเข้ามาแล้ว
กูไม่ไว้ใจอ่ะ
พี่โจ๊กแน่ พี่โจ๊กเป็นแน่เลย
เฮ้ย เหี้ย
<laughs>
เออกูไว้ใจไปแล้วอ่ะ
แค่นั้น
ตรงนี้ดิมันก็โดนพันศพขึ้นมาหรอกกูไม่ได้เป็น
ฮัลโหลอย่าลงกดเลขหนึ่งดิ
กูเป็นก็เชื่อละอ่ะ
กดเลขหนึ่งมึงลองกดเลขหนึ่ง
อ่ะแป๊บนึงนะ
พี่โจ๊กแน่เลย
เฮียคุย
ไอ้สัตว์
พี่โจ๊กอ่ะพี่โจ๊กอ่ะ
อีก
ไอ้หมาเป็น
ที่หมาก็เป็นเลยตา
เฮีย
เนียนแล้วเกินแล้วมึงอ่ะ
มันเฉือนกูเลย
เนียนแล้วมึงอ่ะไอ้เหี้ย
มึงอ่ะมันตอแหล
เว้ย
เรียนหน่อย
ไม่ได้เล่นปืนเลยเฮีย
ที่ปืนว่าใคร
โจงอยู่เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวพ้องกับมึงเป็น
ไอ้เหี้ยป้อมึง
เมื่อกี้ใครตายวะ
ไอ้เหี้ยไอ้ปิ๊งปาดาว่ากูเขาพ่อมึงไงไอ้สัตว์ ยี่ปิ๊งเป็น
ปืนอยู่ไหนอยู่หลังนู่น
มันตกไปเหรอ
เหี้ย
ตายอะ
มันตกไปเหรอ
ปืนใหญ่รถ
มานี่มา มาไม้กูแทงเลยมา
เอ้ยมึงโดน
เอ้มา
โทรศัพท์โจ๊ก
คือมาไหว
มา
ไอ้แค่ดักปืนดี
มีการปิดให้ด้วยนะไอ้เฮีย
กูก็ไม่ได้ด่า ไหนไอ้มึงไม่ได้ด่า
มันปะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ไม่เอ้ยพ่อมึง
มีฟันไม่โดน
ไม่โดนได้ไงมีดทะลุตัวไอ้เหี้ยเกมกระจอก
มันยอมมึงแล้วมึงฟันมันดิ
ชอบดิ
<laughs>
เชียเชีย
เฮ้ย
เรียบร้อยมึงบอกนะมึงฆ่ากูอะ
ฮะ
แพ้เว้ย
คือมึง
มึงฆ่าตัวสำคัญไปแล้ว
ฆ่ามึงแพ้
มึงฆ่าตัวสำคัญไปแล้ว
คือเฮียอะไรวะอ่ะไหนไหน
มึงฆ่าตัวสำคัญแล้ว
มึงอ่ะอ๋อเยอะอยู่ด้วยอยู่ด้วย
ไปอยู่ติดกำแพงนู่นเลยไป
โอเค เค
มันเข้ามาปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะ
เออถ้ามันเข้ามามันก็ยิงมาเลยเพราะว่ากูไม่ได้เป็น
เฮ้ว่าละ
แล้วแต่นะแล้วแต่นะแล้วแต่นะดู
ยายเป็น
มันมีพิรุธอะไอ้เหี้ย
อ่ะ อ่ะกูยืนเฉย
เอ้ย มีพิรุธไอ้พวกเหี้ยมีพิรุธ
ไม่กล้าถือดิมีดอะไอ้สัส ไม่กล้าถืออะดิ เห็นกูมีปืนไม่กล้าถือนะไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
มันขึ้นไปชั้นบนยังไงวะมันหนีกูทำเหี้ยอะไรกูเป็นคนปกตินะ
ๆที่
ก็แล้วแต่แต่คิดก็แล้วแต่และไอ้คนที่ไม่มามันก็ดูเอาเฮ้ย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 
เออ กูดิ
ไปอยู่คนละมุม
ไปคนละมุมเลย
เฮ้ย
กู
อ่า
กู
มึงตายนะมึงตายนะ มึงตายนะ
พี่โจ๊ก
เออกูว่าโจ๊กเป็น
เนี่ยอ้างไอ้ควาย
เออ
โง่ควายก็ไอ้ปิ๊กไอ้โง่แต่ไอ้เป็นไอ้เหี้ย
โอ้โหว่ากูเป็นไอ้เหี้ย
ดูเป็นไม่ออก
มึงตามมามึงตายนะ
ไอ้มาร์คตามแล้วไอ้มาร์คตามไปแล้วไอ้มาร์คตามไปแล้วระวังไอ้มาร์คนะ เฮ้ยแล้วใครมันดันกูวะไอ้เหี้ย เออ
กูดีเชื่อกู
แรง
ด่าแล้วไอ้กูยิงไม่โดนไอ้เหี้ยกูเห็นวิ่งมาไงกู
ใครไอ้ที่ถือมีดไอ้สัตว์จะถือมีดหรอกูเฝ้าแล้วตอนเนี้ยกูฟันหมดกูเฉือนหมด เรียบร้อย
บอกแล้วเป็นไงอ่ะไอ้ปิ๊กเป็นไง
กูยิงไม่โดนเข้าใจไหมกูรู้แล้ววิ่งมาหากูอะกูยิงไม่โดน
เอาดิกูฟันหมดแล้วกูใส่ใจแล้วกูไม่หาด้วยกูไม่หา
บอกแล้วพี่ไอซ์
เดี๋ยวกูใบให้นะเดี๋ยวกู
ด้วย
เออ
ใบให้นะไอ้เดี๋ยวกูใบให้
ไม่ทันแล้ว 20 วิไอ้เหี้ย
ทอ ไอ้ทอไอ้ทอ
ในห้องน้ำ
ปิ๊กทรยศว่ะ
ปีแม่งไม่ใช่กูตั้งแต่ทีแรกเลยเชี่ยเป็นไงนะบอกเลย
ห้องน้ำไปทางไหนวะ
มันยืนนิ่งๆอ่ะ
นี่ไงหลอกเล่น
งานแรก
โอ้โห
ฮ่าฮ่า
ไอ้เชี่ยปีโคตรโง่ไอ้ปีโคตรโง่ไอ้ปีโคตรโง่
เข้าใจไหมกูรู้แล้ว
ทรยศว่ะ
โอเคจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยจุ๊บๆบ๊ายบาย